ปูไก่ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังปอกไข่อยู่ครับ มีอะไรเหรอครับ
ถ่ายคลิปวิดีโอให้หนูหน่อย
ถ่ายคลิปเรื่องอะไรครับ
วิดีโอที่ทำกระเป๋า
ทำกระเป๋า อ่ะ เดี๋ยวปู่ปอกไข่เสร็จแล้วปู่ตามไปนะครับ
ครับ
ไป
เลเวล1ไม่มีเลเวล1จะไม่มีเชือกแต่เลเวล2มันจะยาก
ครับ
ต้องมีเชือกนะถ้าเลเวล2ครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพับกระดาษ พับเป็นรูปกระเป๋า1หรือ2อันนี้เริ่มต้นที่1ยากยากก็2นะ
เริ่มเลย
วัสดุ
มีอะไรบ้างครับวัสดุมีอะไรบ้างครับ
ที่ใช้ 9
มีกาวหนึ่งแล้วนะครับ
เชือก
เชือก
กรรไกร
กรรไกร
ดินสอ
ดินสอนะครับ
แล้วก็กระดาษ
กระดาษ A4
A4
โอเคครับ
จริงๆเป็นกระดาษไซส์ไหนก็ได้นะ
โอเค
แต่มันต้อง ใหญ่เท่าไหนก็ได้ แต่ห้ามใช้สมุดที่เล็กเกินไป
อ้าว วาดเลย เริ่มแรกด้วยการวาดอะไรครับ
เริ่มแรกพับ
พับครึ่งนะครับมาดูนะครับวิธีการทำกับ
แบบไหนก็ได้นะ
พับแบบไหนก็ได้นะครับดูวิธีการนะครับ
วิธีการแบบนี้
ชวบ
อ้าว มันต้องตรงด้วย
ต้องให้ตรงกันนะครับตัวนี้นะครับ ปึ๊บ
ต้องให้ตรงกันไม่งั้นมันจะเบี้ยว
ตรงไหม อ๋อ ปึ๊บตรงไหมครับตรงไหมครับ
ถ้ามีคนถาม นะ ถ้ามีคนถามว่า ทำไม ต้อง ไม่ ต้องทากาวตรงนี้ก่อนไหม ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องนะครับ
ไม่ต้องทากาวตรงนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า มันยังไม่เสร็จ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะเป็นกระดาษยาวสี
มันจะเป็นกระดาษยาวนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้เสร็จก่อนค่อยทากาวนะครับตอนนี้นะครับ
แล้วก็ไม่เหมาะ ใช่
อ้าวตอนนี้พับครึ่งแล้วทำไงต่อนะครับ
ขั้นตอนนี้
ก็
ขั้นตอนสองยากหน่อยนะ
ตอนสองพับมาอีกครึ่งหนึ่งนะครับ
ยากหน่อยนึงนะ
ตอนแรกพับแบบยาวแบบนะครับแล้วก็ตอนสองนี่พับแบบขวาง ใช่ไหมครับ
แบบขวางก็ได้
น
เริ่มี่
ได้เป็นสี่แล้วนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็ ทำไงครับ
แล้วก็
<coughs> ทำไงต่อนะครับทำไงต่อนะครับ
แบบนี้
นี่พับตรงนี้อีกครึ่งหนึ่งนะครับพับอีกครึ่งหนึ่งตรงนี้
เกียบงง ให้มันเป็นแบบนี้
แบบนี้ไปเลยปื๊ดปื๊ดนะครับนี่
ใช้กระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะ
โอเค อันนี้กระดาษ
แต่ของฉันใช้กระดาษว่าง
โอเคปื๊ดไปอีกครับหนึ่งท่อนนะครับ
จริงๆมันต้องใช้กระดาษสี
ปั๊บเข้าไปนะครับจริงๆต้องเป็นกระดาษสีนะครับ
ปั๊บ แต่ เราไม่มี
เราไม่มีเราก็ใช้กระดาษ A4 นะครับแล้วก็พอได้พับ 3-4 ท่อนแล้วนะครับ
ลองสิ
ลองดูสิครับว่าจะได้ไหมยังไงนะครับ
ถ้ามีคงสามว่าทำมีไม่พับเลย มันก็ดูสิ
ฮึบ
พับแบบนี้
พับแบบนี้เป็นสามเหลี่ยม
มันจะยาวอีกมันเป็นสามเหลี่ยมอีก
ยาว แล้วทำยังไงครับ
แล้วก็ พับแบบนี้ของหรือเปล่าเนี่ย
ครับครับ ครับนะครับปึ๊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 บพับแบบนี้ปึ๊บ
พับ
ปึ๊บ
ยังจริง
ไม่ได้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้นะครับกระเป๋านะครับยังไม่ได้นะครับ
ไหนบอก62
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไม่ได้นะครับปึ๊บ
จริงๆมันแบบอื่น
ได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหมครับ
ต้องมี
ยังงงอยู่นะครับตอนนี้ยังงงอยู่นะครับ
แบบนี้
เอาอีกท่อนหนึ่งพับอีกท่อนหนึ่งครับตอนนี้ครับพับอีกท่อนหนึ่งนะครับปึ๊บปึ๊บเอาละครับ
ถ้ามีคงสามว่าไม่ต้องพับ พับมันจะเป็นแบบเล็ก
ชืบพับอีกเล็กๆนะครับปึ๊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 บ
ปึ๊บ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 
ปึ๊บ ครึ่งไหมครับครึ่งไหมครับ
ให้มันต้องตรง
ปึ๊บตรงไหมครับลุ้นครับ
ไม่ต้องจำเป็นต้องตรง 100% ก็ได้ แต่มันต้องเป็น 100% เพราะว่าความสวยงาม
100% เลยนะครับปึ๊บปึ๊บลูดปื๊ดลูดปาดมานะครับแล้วก็พับไปปึ๊บได้ไหมครับน่าจะได้แล้วมั้งครับตอนนี้นะครับ
มันต้องพับ
ยังไม่ได้นะครับยังงงอยู่นะครับ ปึ๊บอ้าวครึ่งนี้ปึ๊บมา แล้วยังไงต่อครับยังไงต่อนะครับตอนนี้ปึ๊บ
ห รือต้องแบบนี้
ปึ๊บ หรือยังไงดีนะครับที่เอาละครับตอนนี้งงครับง
งง
งแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บ
แบบนี้หรือเปล่า
แบบนี้เปล่าแบบนี้หรือเปล่า จะสำเร็จไหมครับกระเป๋านะครับวันนี้
เป็นกระเป๋าด้วย
เป็นกระเป๋า
เป็นกระเป๋าเงิน
ถือ กระเป๋าใส่ตังค์นะครับตอนนี้จะสำเร็จไหมนะครับ
ใช่ งง
ยังงงอยู่นะครับคนทำนะครับ ฮึบฮึบแบบนี้หรือเปล่ายังไม่รู้ตัวเองเลยนะครับตอนนี้
แบบนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย
เอาละได้มาแบบนี้แล้ว
กล่องสมบัติมันต้องใช้กระดาษเพิ่มนะ
ปึ๊บ
ไว้คลิปหน้า
ในคลิปหน้าทำกล่องสมบัติกันดีกว่าคลิปนี้ยังสำเร็จหรือเปล่ายังไม่ทราบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปั๊บปั๊บเป็นไงครับปั๊บ ยังงงนะครับ เอาละครับตอนนี้ ยังไงครับ
แบบนี้
ปึ๊บอย่างนี้นะครับ
แบบนี้
ปั๊บ
ขั้นตอนการพับ
ขั้นตอนแบบนี้นะครับปึ๊บ
มันไม่ง่าย
ปึ๊บแล้วก็พับครึ่งหรือเปล่าครับใช่ยังไงครับ
พับครึ่ง
ครึ่งปึ๊บเอาละครับตอนนี้
แบบนี้มันไม่มีอะไรติด
ไม่มีอะไรติดต้องเอากาวนะครับเป็นกาวช่วยหรือเปล่า
แบบแรก
ลากาวตรงไหนนะครับ
ทำไมต้องใช้อันนี้เพราะว่าเก่า
กาวมันน้อยต้องใช้ไม้จิ้มนะครับไม้จิ้มช่วย
ใช่
เอาละครับตอนนี้เริ่มทากาวที่ขอบนะครับปึ๊บนะครับนี่
ขอบหนึ่ง
ขอบหนึ่งขอบสองอย่างนี้อย่างนั้นหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับกระเป๋านะครับปึ๊บแล้วไงต่อครับแล้วไงต่อ
แล้วก็พับ
แล้วก็พับเลยนะครับพับเลยครับปึ๊บ ติดไหมครับติดไหมครับติดไหมครับ
จริงๆมันต้อง ที่ต้องรอให้แห้งก่อน
มาต่อเลยครับ พับครึ่งมาอีกเมื่อทากาวเสร็จแล้วแล้วก็พับครึ่งกลับมานะครับ ปึ๊บนี่
แบบนี้มันไม่มีกาวใช่ไหม
มีกาวแล้วก็เอากาวทา
เอากาวซา
ตรงนี้ ปั๊บหนึ่งจุด
หนึ่ง
สัก3 จุด2 จุด3 จุด
ทำไมต้องใช้3จุดล่ะ
เพราะว่ามันจะได้ติดกันนะครับ ปั๊บเสร็จไปแล้วนะครับตัวนี้ ได้ไหมครับได้ไหมครับ
ได้ จริงๆมันต้องรอ สเต็ปแรก
ได้แหกกระเป๋าดูที่ว่าจะไง ไม่แห้งไม่ติดนะครับตอนนี้เอากาวเพิ่มไปอีก
ครั้งนี้
ปึ๊บ ปึ๊บติดไหมครับติดไหมติดนะครับ
จริงจริงหนูทำถูกน้ำอันนั้นไปแล้วนะแต่ยังไม่ฝึก
ฮึบ ฮึบ ได้ไหมครับ เอาละ
มัน ได้แล้ว
ได้แล้ว
แบบสั้น
กระเป๋าแบบสั้นอันนี้ได้แล้วนะครับไหนครับ
กระเป๋าแบบสั้นนะ คุณจริงๆมันต้องให้ยาวกว่านี้นิดนึง
เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วทำไงต่อ เมื่อได้กระเป๋าแล้วครับแล้วก็เตรียมสตังค์มานะครับ ใส่ไปเลยนะครับนี่ครับสตังค์ครับ10 บาทใส่ไปชวบโอ้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือกระเป๋านะครับของเด็กๆนี่แล้วเวลาเราจะเอาตังค์ออกนะครับทำไงครับ
ยากนิดนึง
ยากนิดนึงนะเพราะว่ามันต้องแหกนะครับต้องแหก
แหกดู
อ้าวปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห โอ้โห เราไปใต้โต๊ะแล้วตอนนี้เกือบหายนะครับ
เกือบหาย
เอาละเราก็ได้กระเป๋ามา1ใบนะครับท่านผู้ชมเอาละรอบแรก เอานะครับเสร็จแล้วนะครับเอามีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับ
เราขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์และกด Subscriber เพื่อที่จะพุ่ง ไป100,000
โอ้โหนะครับท่านผู้ชมครับขอแค่นี้นะครับ
Subscriber ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ การทำกระเป๋านะครับก็สำเร็จไปด้วยดีนะครับเดี๋ยวเราแหกดูด้วยครับแหก
แห
ดูใส่ตังค์นะครับช่องปึ๊บช่องใส่ตังค์
กแบบไหนเนี่ย แหกแบบนี้ จริงๆมันต้องรอให้แห้งก่อน
โอเคครับแหกได้ไหมครับ เรารอแห้งก่อนนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย รอคลิปหน้านะ
สวัสด
รอคลิปหน้าเกี่ยวกับกระเป๋านะ
ี สวัสดีครับ
สวัสดีครับส่วนเชือกยังไม่ใช้ ต้องใช้ เชือกข้างหน้าเอาลืมผิดเลย